ไปไหมงามงอนไปเที่ยวอุดรบ้านพี่ ไปไหมจ๊ะคนดี ไปดูของดีที่เมืองอุดร
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแพรวและรายการครั่วถิ่นไทยค่ะ ที่นี่ที่อุดรธานีค่ะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหอนางอุสาพิพิธภัณฑ์บ้านเชียง หรือที่ยอดนิยมมากที่สุดในตอนนี้ก็คือทะเลบัวแดงค่ะแต่ตอนนี้แพรวเริ่มรู้สึกหิวแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะได้ยินกันมาว่าเขาบอกว่าของกินขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือแหนมเนืองค่ะ ว่าแต่ว่าเจ้าแหนมเนืองเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง รสชาติจะดีหรือเปล่า และคนที่นี่เขาชอบกันมากหรือเปล่า ตามแพรวไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ชอบทานแหนมเนืองเป็นประจำ เพราะมันรสอร่อย ผักก็เยอะ
ชอบครับผมก็ปกติก็กินเป็นนิสัยอยู่แล้วครับ แล้วก็มันก็ได้คุณประโยชน์ต่อสุขภาพ
ชอบกินซื้อมากินเรื่อยค่ะ คือชอบกินผักอยู่แล้ว แล้วมันมีผักเยอะ
ไม่ครับ เป็นคนไม่ชอบของอะไรที่มันออกจะดิบๆ ชอบแบบสุกอย่างเดียว
ไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ มันดูแบบมันหลายอย่างอะที่เรากว่าจะได้กินอะแล้วทีนี้มันก็ค่อนข้างที่จะเปื้อน
อ๋อไม่ครับ มันดูไม่น่ากินนะครับผมไม่ชอบ
หากพูดถึงอาหารอีสาน ทุกคนก็อาจจะนึกถึงส้มตำไก่ย่างกันใช่ไหมล่ะคะ แต่วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับอาหารอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับวัฒนธรรมมาจากประเทศเวียดนาม นั่นก็คือแหนมเนืองค่ะ แต่เดิมนะแหนมเนืองเนี่ยจัดเป็นอาหารของชาววัง รับประทานกันเฉพาะในกลุ่มบุคคลชนชั้นสูงเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ตามท้องตลาด แต่ต่อมาสูตรแหนมเนืองก็ได้กลายเป็นมรดกตกทอด จากรุ่นสู่รุ่น และได้ปรุงแต่งให้มีรสชาติกลมกล่อมถูกปากคนไทย แหนมเนืองประกอบไปด้วยผักสด เช่น ผักกาดหอม ใบชะมวง ผักแพรวสะระแหน่ ผักชีฝรั่ง และนอกจากผักแล้วก็ยังมีเครื่องเคียงอีกมากมายเลยนะคะ เช่น มะเฟือง กล้วยดิบ กระเทียม พริก แตงกวา และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ แผ่นแป้งหรือใบเมี่ยงที่ใช้ห่อ รวมไปถึงหมูและน้ำจิ้มด้วยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะพามาดูวิธีบดหมูค่ะ เนื้อหมูที่ใช้เนี่ยจะต้องเป็นเนื้อหมูส่วนสะโพกที่มีความเหนียวนุ่ม และไม่มีไขมันนำมาบดให้ละเอียด แล้วใส่น้ำปลาผงปรุงรสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล พริกไทย ผงประสาน เกลือตามสูตรของแต่ละร้านเลยค่ะ ตามด้วยมันหมูและน้ำแข็ง เพื่อเป็นตัวเกาะไม่ให้เนื้อหมูเละค่ะ หลังจากที่เราได้หมูบดแล้วนะคะ เราก็นำเนื้อหมูเนี่ยมาปั้นให้เป็นลูกพอดีคำแล้วเสียบไม้นำไปปิ้งสักราวๆ 5-10 นาทีให้พอสุก กลิ่นเนี่ยก็จะออกมาหอมน่ารับประทาน แบบว่า แค่เห็นหรือได้กลิ่นเนี่ยนะคะ โอ๊ยหิวค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่รันนะคะ หรือว่าเรียกว่าร้านนี่ก็ได้ค่ะ ที่ร้านศิวพรแหนมเนืองนะคะ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะนี่เลยค่ะไฮไลท์ของแหนมเนือง ก็
หลัก เปียก น้ำปลา
จะ ต้อง บ้าง
กาดหอมมาวางไว้ด้านล่างสุด ตามด้วยแผ่นแป้งหรือใบเมี่ยง แล้วใส่หมูและผักทุกอย่างที่จัดเอาไว้ตามใจชอบเลยค่ะห่อทุกอย่างเข้าด้วยกันสุดท้ายแน่นอนว่าต้องราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดเข้าไปเพื่อเพิ่มรสชาติก่อนการรับประทานค่ะ
ได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คือไม่ได้อยากกินหรือว่าอะไรนะคะ แต่ว่าอยากจะลิ้มรสแล้วก็ให้คุณผู้ชมได้ดูจริงๆนะคะ ว่ามันอร่อยมากแค่ไหนนะคะ ขออนุญาตค่ะ
ที่นี่เราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เราจะใช้เนื้อหมูแท้ 100% ถ้าใส่แล้วมันจะเลี่ยน
นี่ถือว่าเป็นอาหารที่คนจังหวัดอุดรธานีชื่นชอบเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานีเลยค่ะ
รสชาติอร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม มีทั้งผักทั้งเครื่องเคียง ขนมจีนทุกอย่างรวมกันแล้ว Amazing มาก
Amazing มาก
ถ้าคุณผู้ชมไม่ลองนี่ถือว่าพลาดเลยนะคะ ขอบคุณพี่ลานนะคะ ที่มาสาธิตการรับประทานแหนมเนืองให้กับท่านผู้ชมในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใบขาวๆแป้งขาวๆนี้นะคะ ที่เขาเรียกกันว่าใบเมี่ยงนะคะ อยากจะรู้จังเลยค่ะว่าวิธีทำของมันทำยังไง ไปชมกันดีกว่านะคะ
เริ่มจากแช่ข้าวเจ้าหักหรือข้าวท่อนทิ้งไว้1คืนนำมาโม่เป็นน้ำแป้งแล้วแช่ต่อไปอีก2คืนเต็มๆหลังจากครบ2คืนก็ให้ตักน้ำส่วนบนทิ้งแล้วนำแป้งที่ได้ไปนึ่งบนเตานึ่งที่ผูกด้วยผ้ามันสีขาวขณะที่น้ำเดือดก็กวาดแป้งให้ทั่วด้วยการคนและเอาฝาปิดทิ้งไว้สักครู่ จากนั้นจึงเปิดฝาและใช้ฟองน้ำที่พันกับท่อ PVC นำแผ่นแป้งออกมาวางบนแผงตากไม้สานแล้วนำไปตากแดดจัดถึง 20 นาที ต่อด้วยนำเข้าห้องอบ รอจนแข็งและแห้งสนิท แล้วใช้เครื่องตัดเนี่ยแบ่งเป็น 4 ส่วน เพื่อนำมารับประทานคู่กับแหนมเนือง และทุกวันนี้แหนมเนืองเป็นอาหารยอดนิยม ไม่เพียงแต่ในภาคอีสานเท่านั้น แต่รวมไปถึงทั่วประเทศ เนื่องจากเป็นอาหารสุขภาพที่หากินได้ง่ายตามร้านอาหาร สามารถรับประทานได้ในทุกเทศกาล แล้วยังนิยมนำไปเป็นของฝากให้กับญาติหรือเพื่อนๆอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงลักษณะของวัฒนธรรมการกินที่มีอยู่ในครัวเรือน มาเป็นอุตสาหกรรมอาหารที่สามารถสร้างรายได้ และกลายเป็นเอกลักษณ์ด้านวัฒนธรรมอาหารอย่างหนึ่งที่ไม่ว่าใครก็จะต้องรู้จัก และอดไม่ได้ที่จะร้องอ๋อออกมาดังๆ แน่นอนค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับแหนมเนืองที่แพรวกับรายการครัวถิ่นไทยพามาชมในวันนี้ เป็นอาหารที่อุดมไปด้วยคุณประโยชน์และรสชาติอร่อยกันมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับใครที่มีโอกาสมาเยือนจังหวัดอุดรธานี อย่าพลาดโอกาสที่จะริมลองรสชาติของแหนมเนืองอันแสนอร่อย และซื้อกลับไปเป็นของฝากนะคะ รับรองว่าจะถูกใจคนที่คุณรักแน่นอนค่ะ ส่วนแพรวและรายการครัวถิ่นไทยวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ